วันนี้ AtuoReview ขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในซูเปอร์คาร์ที่มีเอกลักษณ์ที่สุดจากญี่ปุ่น Acura NSX รถที่ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีล้ำยุค การควบคุมที่แม่นยำและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งบนถนนจริงและในสนามแข่ง หลายคนคงรู้จัก NSX ในฐานะรถที่ผสมผสานความดั้งเดิมของวิญญาณสปอร์ตญี่ปุ่นเข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว Acura NSX รุ่นใหม่ใช้เครื่องยนต์ V หก Twin Turbo สามจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าถึง สาม ตัว ทำให้เป็นระบบไฮบริดสมรรถนะสูงที่ไม่เหมือนใคร พลังรวมกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์ dual clutch เก้า สปีดที่ตอบสนองทันใจทุกครั้งที่กดคันเร่งคุณจะสัมผัสได้ถึงแรงดึงที่ต่อเนื่องและแม่นยำ เหมือนรถกำลังอ่านใจคนขับอยู่ตลอดเวลา ไฮไลท์สำคัญคือระบบ Sport Hybrid S H A W D ที่ช่วยกระจายแรงบิดไปยังล้อหน้าและหลังแบบอิสระ ช่วยให้เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ เปลี่ยนเลนได้เนียนกริบและให้การยึดเกาะที่ยอดเยี่ยมแม้ในความเร็วสูง NSX ไม่ได้เป็นแค่ซูเปอร์คาร์ที่เน้นความแรง แต่ยังออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันด้วย ห้องโดยสารกว้างสบายควบคุมง่ายมองเห็นชัดเจน และยังมีโหมดขับขี่ที่ปรับได้หลายแบบ ตั้งแต่โหมดสงบเรียบเนียนไปจนถึงโหมดโหดเต็มพลัง ดีไซน์ของ NSX ยังคงเอกลักษณ์สปอร์ตแบบญี่ปุ่น ตัวรถเตี้ยกว้างและมีเส้นสายที่เฉียบคมช่องลมทั่วคันถูกออกแบบอย่างมีหน้าที่จริง ช่วยระบายความร้อนและเพิ่มประสิทธิภาพแอโรไดนามิก ไฟหน้าเลดทรงคมช่วยให้รถดูทันสมัยและดุดันเมื่อมองจากด้านหน้า ในขณะที่ด้านหลังเน้นความเรียบง่ายแต่ทรงพลัง Acura NSX อาจไม่ใช่ซูเปอร์คาร์ที่เสียงดังที่สุด หรือดุที่สุดแต่เป็นรถที่ให้ความสมดุลระหว่างเทคโนโลยี ความแรงและความสนุกในการขับขี่แบบที่หาได้ยาก หากคุณกำลังมองหารถซูเปอร์คาร์ที่มีจิตวิญญาณญี่ปุ่นแท้แต่ล้ำด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ NSX คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าทึ่งที่สุด จากช่อง AtuoReview ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในรีวิวหน้าครับ